สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูมนะครับผมที่ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้ก็มีรถมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมเป็น Tesla Model Y นั่นเองครับผมมาติดตั้งเขาเรียกอัปเกรดช่วงล่างนะครับผม ปกติเราเราทำผมกันวันนี้นะครับผมเรามีนี่ครับผมตัวสตาร์ทนะครับผมของ Profender แบรนด์คนไทยนั่นเองนะครับผม สุดยอดมากนี่คือคันแรกที่ผมจะได้สัมผัส Profender นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่า Fit Z นะครับผมที่ออกแบบมาเนี่ยเพื่อสำหรับรถเก๋งโดยเฉพาะเพื่อให้มีความนุ่มสบายนะครับผมแล้วก็มาดูหน้าตาโช้คกันนะครับผมนี่เลยครับผมด้านหน้าครับผมสีแดงสวยงามนะครับผมหล่อมากๆนะครับผมแล้วก็ตรงจอยปรับแข็งอ่อนนะปรับได้สิบหกระดับเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยคือเขาเป็นแบบปรับติดมาเลยนะครับสามารถหมุนปรับได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวต้นหลังเนี่ยครับผมก็จะมีที่ปรับอยู่ข้างล่างนะครับผมก็คือหมุนต้องไปปรับนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็สปริงนะครับผมมาแบบนี้ดูจากทรงแล้วเนี่ย น่านุ่มอยู่ครับผมคุณผู้ชม Profender นะครับผมบอกเลยว่าเขา endurance นะครับผมมาหมดสามล้านครั้งนะครับคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าผ่านการทดสอบทดลองกว่าจะออกนะครับผม โช้คต้นหนึ่งมาเนี่ยเป็น monotube แบบนี้เนี่ยให้พวกเราได้ใช้กันนั่นเองครับผมถือว่าเจ๋งมากแบรนด์คนไทยนะครับผมประเทศไทยนั่นเองครับผมก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับผมว่าเฟี้ยวแค่ไหนฮะ
เมื่อกี้ลองแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็ ดีขึ้นหนึบขึ้นแล้วก็ลดอาการพวกเวียนหัวเพราะโช้คเดิม Model Y มัน นั่งแล้วมันเวียนหัวโช้คเดิมมันทำมาไม่ค่อยดี
อันนี้ก็คือปรับในระดับกลางใช่ไหมเบอร์แปด
ใช่ใช่
มันปรับได้สิบหกระดับ
ใช่แล้วเอาความสูงเท่าเดิมด้วย ซึ่งลองแล้วมันก็ อาการโยนมันก็หายไปเลยแล้วก็ มันก็ไม่ได้ปวดหัวมันก็หนึบพอสมควร การเปลี่ยนเลนก็มั่นใจมากมั่นใจมากยิ่งขึ้นอ่ะเพราะว่ามันด้วยความมันหนืดเยอะขึ้นแล้วก็ มันไม่โยนมันก็ทำให้เรากล้าเปลี่ยนเลน มันกระทันเปลี่ยนเลนกระทันหัน เราก็แบบมั่นใจยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญเวลา จ้ำข้อสะพานเนี่ยมัน ลงแล้วมัน มันหนึบมันไม่ย้วยเหมือนโช้คเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าท่านใดที่สนใจโช้ค Profender ของ Model Y นะครับเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Autobahn แล้วก็ฝาก ติดตามผลงานของเราได้ที่ Facebook ไอ จี TikTok YouTube Autobahn เป็นวรรค Thailand นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนี้เลย ขอบคุณมากครับ